สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถว ตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้าย ของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวด ต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเรา จะเช็คว่า วันที่สิบหกเดือนสาม เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่า เลขหกเนี่ย จะใช่เลขดับ ตามหลักที่เรา จะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสามตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติดับมาแล้วยี่สิบสามงวดติดต่อกัน สำหรับเลขดับสามตัวบนเราเราจะมีด้วยกันสามคลิปนะครับผมจะทยอย ลงทีละคลิปนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่หก บวกด้วยแถวที่แปด สองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด และบวกด้วยแถวที่สิบสี่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกสี่ ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด เป็นสามสิบสองก็จะได้เลขดับสอง ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด สองไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่ง พฤษภาคมปีหกสี่ได้เลขดับสามตัวบนคือเลขเก้า เลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดโทษนะครับสองเจ็ดสอง เก้าไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมได้เลขดับคือเลขหก เลขท้ายสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า หกไม่มีในสามตัวบนดับเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนได้เลขดับคือเลขแปด เลขท้ายสามตัวบนออกเก้าเจ็ดสอง แปดไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้าได้เลขดับสี่ เลขท้ายสามตัวบนออกแปดหกหนึ่ง สี่ไม่มีในสามตัวบน งวดที่หก ศูนย์ไม่มีในสามตัวบน งวดที่เจ็ด สามก็ไม่มีในสามตัวบน หนึ่งไม่มีในสามตัวบน เก้าไม่มีในสามตัวบน หกไม่มีในสามตัวบน สองไม่มีในสามตัวบน หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสาม งวดที่สิบสามคืองวดที่สิบหกตุลาคมปีหกสี่ได้เลขดับสามตัวบนคือเลขศูนย์เลขท้ายสามตัวบนออกสามเจ็ดสอง ศูนย์ไม่มีในสามตัวบนดับเป็นงวดที่สิบสาม ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนได้เลขดับคือเลขเก้า เลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์สามเจ็ด เก้าไม่มีในสามตัวบนดับเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนได้เลขดับสาม เลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง สามไม่มีในสามตัวบนดับเป็นงวดที่สิบห้า อันนี้งวดที่สิบหกนะครับคืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมศูนย์ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สิบหก ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกธันวาคมได้เลขดับเก้าเลขท้ายสามตัวบนออกสอง สาม ห้า เก้าไม่มีในสามตัวบนดับเป็นงวดที่สิบเจ็ด งวดที่สิบแปดได้เลขดับสองก็ไม่มีในสามตัวบน งวดที่สิบเก้า สามไม่มีในสามตัวบน งวดที่ยี่สิบ หกไม่มีในสามตัวบน งวดที่ยี่สิบเอ็ด แปดไม่มีในสามตัวบน งวดที่ยี่สิบสอง หกไม่มีในสามตัวบน ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายนะครับ คืองวดที่สิบหกมีนาคมปีหกห้า งวดล่าสุดที่ผ่านมาเราได้เลขดับสามตัวบนคือเลขสาม ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกแปดหกเจ็ด สามไม่มีในสามตัวบนนะครับดับสามตัวบนเป็นงวดที่ยี่สิบสามติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรแรกนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบหกมีนาคม เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบน งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับสามตัวบนที่ได้นี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ